สวัสดีค่ะพี่น้องเบิ่งดูข่อยคักปานใดลืมยังว่าตอนทอดปลาข้าแต่ฟังว่าหมู่พวกเพิ่นเว้าหยังเนาะข่อยก็เลยลืมเฮ็ดคลิปให้ซุมเจ้าเบิ่งเอาเอาถ้าเฮ็ดคลิปบ่ทันมุ้ยก็อ่าจัดจานแทนกันแล้วกันเนาะนี่ปลามุ้ยทอดเลยเรียบเรียบเรียบร้อยแล้วนะคะกับเฮ็ดน้ำจิ้มนี่ละการเฝ้าของมุ้ยนะคะลืมไปเบิดคู่อย่างนะคะเอานี่ค่ะ นี่คือ น้ำจิ้มราดนะคะนี่คือน้ำจิ้มราดมุ้ยสิบ่เฮ็ดเผ็ดนะคะนี่คือปลาราดพริกเนาะมื้อนี่เฮ็ดจังไดมันจั่งสิมีสีพริกก็เลยใส่ซอสมะเขือเทศกับซอสพริกลงไปนำค่ะเพราะว่าแฟนแกสิบ่ค่อยกินเผ็ดนะคะถ้าเป็นปลาราดพริกเนาะถ้าเป็นคือจังบ้านเฮานั่นสิเป็นรสชาติที่เผ็ดจัดจ้านแหน่จักหน่อยเนาะแต่นี่ก็เฮ็ดดัดแปลงเอาค่ะ มันมีหยังแหน่ในน้ำจิ้มนี่ก็คือมีน้ำมะขามเปียกนะคะมีอันพริกพริกแห้งนะคะพริกเม็ดใหญ่เนาะพริกเม็ดใหญ่แห้งถ้าเป็นไปได้นะคะให้แช่น้ำไว้ก่อนมันมาตำว่าเวลาเราไปผัดมันสิง่ายนะคะแล้วก็ไอ้ กระเทียมดองนะคะกระเทียมดองเฮาก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็ตำผสมกันกับเอ่อ พริกแห้งไปเลยนะคะมุ้ยสิใส่สูตรง่ายๆเนาะแล้วก็ไปผัดใส่กับน้ำมันลงใส่กับน้ำตาลแล้วก็เอาเอ่อ พอง่ายส่วนผสมของซอสพริกกับซอสเอ่อซอสมะเขือเทศลงน้ำนะคะแล้วก็เติมน้ำแต่ว่าอย่าเติมเทละหลายนะคะเพราะว่ามุ้ยว่าถ้าเราบ่ใส่แป้งเอาซะเลยเขาสิคนตามอัตโนมัติของเขาเนาะนี่แหละค่ะรสชาติปรุงแต่งเอานะคะเกลือกับเอ่อ เกลือกับน้ำตาลนะคะมีแค่นั้นนะคะมุ้ยก็สิราดลงไปจังซี่เลยนะคะตัวปลาเนาะ นี่แหละค่ะปลาอาบน้ำมื้อนี่ กินปลาอาบน้ำพริกนะคะ นี่คืออาหารที่มุ้ยเอ่อสิเฮ็ดเป็นพิเศษแน่ของของสามีเนาะ นี่แหละค่ะ มุ้ยสิบ่ได้ค่อยได้เฮ็ดหยังหลายลืมคิดพ้อค่ะถ้าบ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่ได้นะคะอยากจะลงคลิปให้หมู่ให้พวกเบิ่งนำคือกันค่ะแต่ว่าก็ลืมข้าวขอโทษขออภัยนะคะจังใดก็ตามติดตามกันต่อไปนะคะขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับไลค์แล้วก็เอ่อติดตามกันอยู่ขอบคุณหลายๆจ้านี่ล่ะเฮาเบิ่งกันแค่นี้ก่อนเนาะมื้อใหม่เดี๋ยวมุ้ยสิใส่ความจำดีกว่านี้นะคะบ่ลืมกันเป็นเด็ดขาดค่ะเดี๋ยวเฮาไปกินข้าวกันนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ